เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ พบกับผมสิภพชาแนล จากที่ได้ทำการสาดน้ำเบาๆไปข้างต้นน้องบอนสีของเราดูสดชื่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าฝนแล้วน้องๆคงจะชอบกันน่าดูเลยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมการแก้ไขชั้นวางยกระดับ และแนะนำให้รู้จักชื่อน้องบอนสีแต่ละต้นในคลิปนี้กันนะครับ หลังจากที่เราประกอบทำชั้นวางยกระดับกระถางบอนสีต่อจาก EP.1 ตอนที่หนึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ จากที่สำรวจ ผมพบว่ามีปัญหาตะแกรงพลาสติกรับน้ำหนักมากเกินไป น้ำหนักจะหนักกว่าปกติ เนื่องจากผมใส่หินไว้ที่ถาดรองน้ำกระถางบอนสีในแต่ละต้นด้วย เพื่อที่ต้องการความโปร่งใต้ก้นกระถางที่จะให้รากเขาออกมาจากก้นกระถางได้สะดวกมากขึ้นนะครับ จากน้ำหนักที่แบกรับในหลายๆกระถางจึงทำให้ตะแกรงพลาสติกเว้ายุบลงไปตรงช่วงกลางนะครับ ผมเลยต้องทำการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็จะหยิบน้องๆบอนสีของเราไปวางไว้ข้างๆก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะนำเอาตะแกรงพลาสติกออกก่อนนะครับเพื่อที่จะนำเอาอิฐมอญมาวางทำให้ได้ระดับเดียวกับตะแกรงไว้รองรับน้ำหนักของกระถางบอนสีได้อย่างมั่นใจนะครับ ผมก็ลืมคิดไปนะครับ เพราะว่าตรงกลางมันจะไม่มีท่อ พี วี ซี แบบด้านข้างที่รองรับน้ำหนักได้นะครับ ก็เลยต้องทำการแก้ไขตรงส่วนนี้ หลังจากวางอิฐมอญ เพื่อให้ได้ระดับเดียวกับตะแกรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็จะนำน้องบอนสีมาวาง จัดระเบียบให้เรียบร้อยสวยงามตามที่ต้องการ น้องบอนสีต้นแรกของเรามีชื่อว่ารวยล้นฟ้านะครับ ต้นที่สองจอมทัพ ต้นที่สามไก่ราชาวดีนะครับ ต้นที่สี่ไก่ตัวงาม หรือบางคนอาจจะเรียกไก่แก้วตัวงามนะครับ ต้นที่ห้าเพชรพิรุณ ต้นที่หกเจ้ากรุงเดนมาร์ก ก็มีทั้งหมดหกต้นด้วยกันนะครับ ที่นำมาวางในตะแกรงพลาสติก หลากหลายสีสันสดใสดูแล้วสบายตาสบายใจกันเลยทีเดียว ดูไปดูมาก็หลงน้องๆกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และเพื่อไม่ให้พลาดวิธีทำตะแกรงยกระดับในคลิปต่อไป กด ซับสไครบ์ ได้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผมสิพบขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ